Won my last match.
โอ้ปืนมาโซ่ปืนอิหยัง
บ่บ่บ่โอ้
อ้าวปอไม่เห็นดิ
อือ
เลิกแล้ว
อืออือ
เออ
เอ้าโอ๊ะบ่เปลี่ยนก็ได้กูไปละ เฮ้ยอีหนุ่ม เชิญมาวะ
เออกูลืมมึงหนุ่มเลยวะสุกิเสียเลย
ทักบอกว่านั่นน่ะปอ
บอกมันมือนจังเห็นว่าสิ เดี๋ยวหาคนบ่ได้ว่าไง
สุดตัวสุดโอ้สุดใส่สุดแม่สุดอย่างสุด
ตรงนี้บอกโอ้ปอ บ่ลงนั้น
อ๋อ
ตรงนี้ตรงนี้
ลงมาอย่างพุ่น โอ้ไปยิงซุ่มมันมีปืน
บ่บ่
มันเล่น
นี่
ลงนั้นคนหลาย
เอาก็คนหลายแต่บ่ดีดิ
กูชนะตรงนี้ไหม
เออเออเออก็ได้ก็ได้
เถียงกันมาสองคน
สุดเถียงกันอีกตัวตัวนี้ ฮะ สุดเล่นนำกันยามใดสุดตลอดเลยเด้สุดมีขี้ข้านห้ามแล้วเด้
ไม่ต้องพุ่งไปพุ่นวะ ไม่ใช่หรอ
อยู่หัน คนหลายพด
เอาดีตัว
เล่นเล่นไปกระติด เล่นเล่นไปกระติดเสาเล่นเล่นไปกระติดเสาเพื่อหยัง
แย่ เอาทั้งหลังอะไรวะ
แยก แยกแล้ว
อ๋อ
บอกมา
ติดราคาแมวเอ้ยลงราคาอย่าเอา
เฮ้ยปืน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 
เอาบ่ได้ปืนไปเบิดแม่งเอาปืนไปเบิดเลยบักนี้
ความเร็วเหมือนปีศาจ
บ่ปอบ่คุ้ยนี่ไหม
เอาไปฟังไป
เอาปืนไปเบิดเลย
เฮ้ยกูมีสโคปซีไปต้องการ
น็อกน็อก
เออดึกไฟใส่เจ้าของ
เอา
ผู้ใดอีก
เดี๋ยวแบบ
โอ้โหตายห่าแล้ว
อหย่างเนาะอยู่ใส่ล่ะ
เออ
เดี๋ยวกูชุบมันออกไปเรียนมึงไปเรียนมึงไปเรียนมึงไปเรียน มึงเฮ็ดหยังอ่ำ
สงสัยมันหนาว
กูคันหัวเลยบัก
ดึก ดึกบ่มิด ขออย่าหา
มันดึงใส่ไป
หัวเลยบัก
เนี่ย
อยู่ใส่มันอยู่ใส่
ก็บ่มีคือกันแต่บ่เชื่อกูเอายามาได้ใส่วะ
แต่
โอ้
15 คน
นี่มาเนี่ย
โอ้เฮ็ดบักอามเฮ็ดทับแล้วกูปวดกูคันหัวเลยวะ
ไปดันเลย
โห
ต้องรอรี่
แล้วผู้ใดเอากระสุน โอ้
กระสุนอหย่างจะจม
มีของพี่เฮ้ยทั้งมีอยู่ตัว
เฮ้ยลิ้นอย่าพันกันเฮ้ยใจเย็น
เอาสรุปเล่นทาง
บายเอ้ยลิ้นพันกันเลย
โอ้ได้ละ
พูนไปน้ำเขาพุ่นน่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงกูปั๊มยามั้ง
ก็คือ
กูบอกว่ากูปั๊มยาก่อนบินไปให้แตก
โอ้ยหายาจะฆ่าคน
กูพักใจบักอามแย่วะ ดึกไฟเฮ็ดตัวเจ้าของเสือเนาะ
มันโหดเลย
คนหลายวะสัว
เฮ้ย ไม่เห็นกูอ่ะ ไม่ตัด
ผู้ใดห้องเฮ้ยผู้ใดห้องเฮ้ย
รูดระวังนะข้าง
ผู้ใดห้อง
สวย
หน้านี่
มีตัวกำลังแลนมา
อีโอ้ยสองคนนั่นเล่นกับพ่อเราอามบ่ต้องไปดอก อยู่น้ำไอ้นี่
ข้างหน้า
โอ้โอ้
ไม่บ้าน
โอ้ข้างหลังปอข้างหลัง
เอ้ ย หลบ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 ปั๊มยาก่อน
เออเออเออ เอามาแม่มาแม่
ยางมาปั๊มยาก่อน
โอ้เต็มเลยอ่ะ
คนข้างหลังอ้นข้างหลังข้างหลังเสียมาอ้น
เอาสู้คือบ่ดึงกันจักเทื่อสู้กูถาม
โอ้นโอ้นหลังมาอย่างนี้มันนี่มัน
สู้นะ มันทันได้โพกูเร่งอยู่
นี่เดี๋ยวเปลี่ยน
ตัวบักอามคือแล่นเร็วแท้อาม
ไปแล้วอาเวีย
เฮ้ยมีลมลงมา
ว่าจะว่า
เฮ้ยมันกำเน็ต บ่เอาอัน บ่เอาเก็บเสียงไว้กูปอ
เฮ้ยระเบิด
เก็บเสียงอยู่ใส่ อ๋ออยู่ในปืนกูน่ะ
เป็นคนรอ
ใส่ตัวนึง
ก็สิว่า เก็บเสียงอยู่อันปืนอะไรอันนั้นมึงนั่นมา เก็บเสียงอยู่ปืนไอ้ M4 มึงน่ะ
เฮ้ย F4XT
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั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 ๊บบ่มี ไปใส่แล้ววะอันสองตัวอยู่นี่ไหม
อยู่ตรงกลางมั้ง
อยู่ในไปเปิดของไปเปิดของไปไปไปเปิดของมันไปเปิดของ
เปิดของเหรอกับมันโอ้หานี่
เออมันอยู่ได้ดีว่ะ
ข้างในข้างในข้างใน
กูกักกักอยู่ เอานอกเอานอกเอานอกเอากูบินเฮ็ดหยังบัดนี้เอา
กูมามันก็ยังเก็บของเทนะมึง
เหลือคนคนหนึ่ง
มีอีกตัวหนึ่งว่าแม่นหรือ
ไปเปิดเลย
โอ้เขาจะเปิดเอาจุดแล้วนี่มาเปิดเลย
<laughs>
I got supplies. I got supplies.
เอาสิยังอยู่มึงอยู่ตัวเอ้ย
เฮ้ยยังวะ
มาเอาเฮ้ยยังอยู่
เอาเกิน
มีอีกตัวหนึ่งมันไปทางไหนวะหาดิ
เรือยังไงกูเนี่ย เฮีย กอสามั่งห้าง
<laughs>
โอ้อยู่นี่ไม่มีเออกอซาวะ
แม่บ่เหลือหยังให้กูเลย
เป็นโฟก
บอกเขาเปิดหมดแล้ว
มีสโคปหกนี่ไผสิเอา
บ่
เดี๋ยวดอทต้องไปเก็บดอทใจกู
เฮล
เก็บอย่างมากเนี่ยคือเปลี่ยน
เฮ้ยลางเที่ยอยากคิดอยากเล่นซะในเก็บไว้ก่อน
ไปเข้าไป โอ้
ไปใส่
กูอยู่นี่ตั้งบักโดนกูได้16 บาทโอ้ตาย
อีกบักหนึ่งมันอยู่ไสเนี่ยบิดอ้อมหามันเนาะ
ในศพมันมีบ่เงิน
บ่มี
บ่รู้อีกบักนึงอยู่ไสกูบ่เห็นแต่ที่เนี่ยมันดักแท้บ่ต้องห่วง
นี่ให้มันดักตัวเนาะ
กระเป๋าก็เต็มเลยโอ้กระเป๋าสอง
อู้หู เฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ เอ้าบ่แม่น
Marked a location.
คาดบักคาปอแล่นบักควายเอ้ยตกใจไปกูนึกว่าเขา
อ๋อหลอดมันก็เสียงบ่คือกันเด้
โอ้ ย
โอ้ยช่างแม่มันเถอะอยากได้ก็ไปรถ
เฮ้ยมันอยู่ไสวะ
มันสิดักอยู่เทิงเขาพุ่นล่ะเทิงริมๆอ่ะ
ยิงกูดิ ยิงกูดิ ยิงกูดิ
ผู้โชคดี
ยิงดิ
มันสิเก็บผู้ชายมันว่า
ไปเด้อ
บ่อยู่แล้วเด้อ ลงได้นี่
ไปเด้อ อะ
โอ้ปอปอแล้วขยันแล่นหาครับ
โรงพยาบาลซื้อของซื้อของซื้อของ
ว่าซื้อของ มีหยังให้ซื้อ
มันมีก็สิซื้อเก่าตัว
เอ้า มันไปแต่โดดแล้วนี่หว่า
เฮ้ยมีคนอยู่บ้านซื้อของ เฮีย
ยิงมันยิงมันเดี๋ยวมันลอยออกไปแล้ว
ปอพันร้อยน้ำกูนี่
ออกกันมาเฮ้ยโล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 แม่งเน็ตหลุดไอ้สัตว์เอ้ย
เออ วาย
มึงเอาเงินบ่เนี่ยเงินเหลือมึงเอาซื้อหยังบ่
ทิมไม่นั่นน่ะทิมไม่นั่นน่ะ
เออที่ไม่หันละเราก็ยังบ่ต้องการนี่เด้ที่ไม่หันละ
ถือเขียวเก็บเอา
บ่ถิ่มแล้วถิ่มหา
เอาที่มา
ไอ้สัตว์เอ้ย
หน้าตู้นะหน้าตู้นะเดี๋ยวบอก
เออที่ไม่หันละเราก็ยังว่าบ่ต้องการหยังจักอย่างนะ
กูยังไม่ได้กระเป๋าสามเลย
เอา
โอ้เชิงเทิงบักหลายบ่เก็บเอา
นี่ยังบาทโอ้เด็กได้หมวกสาม
กระสุนข่อย 700แล้ว
โอ้เก็บไปยังไรเนี่ย
โอ้
มึงกะเอาไว้ยิงงัดหน้าพร้อมถึงกระทาพวก โอ้อยู่บ่ยากูก็ได้ AK XT M4 ยัง XT เนาะโอ้สิว่าหยัง
ใส่รถปั่นได้ยิงคนหลายถ้าจอบแต่สิชุบสองคนนี่อยู่ เก็บยาไปหลายๆรถ
ไป
กระเป๋าบ่ต้อง
เฮ้ย
โอ้
มีหยังดอก
อยู่นี่มี
ยยาละ
มีแต่ยา
ห้าตัวมีตัวหนึ่งอยู่น้ำเฮาเนี่ย
เบิ่งกอฮัดนะกอฮัด
อยู่น้ำเฮามีตัวหนึ่งมี
มาคนแคะมาคน
หกแล้ว
สองตัว
แคะ
มึงเห็นว่าน้ำเฮามีสามตัว
ปอลูกซองมึงเล่นมานี่
I got supplies.
น้ำเฮามีสามตัว
มันจะอยู่ไสล่ะสามตัวน่ะล่ะ
มึงเบิ่งวงดิล่ะโอ้ใหญ่อยู่
กอฮัดยังวะกอฮัดเนาะ
บ่ฮอดวงบ่ฮอดก่อนฮัด
ไปแล้วคนบักฆ่าน่ะ ตีหนึ่งเลยอยู่ในนี่
ตาเทิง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 หาเจ้าเลย
เฮ้ยทั้งหนากูทั้งหนากู
โอเค
Watch out!
มีตัวนึงมีตัวนึงตะ
โอ้เมียมันออกเม็ดเดียว เม็ดเดียวตะ หลังก้อนหินนั่นน่ะ
แต่อีกตัวหนึ่งอยู่หลังมึง มีแนวชุบตัวเจ้าของมากันนั่นยิ่งแล้วเอาแนวชุบ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยหนีเร็วเลย บังในสมองเรือปะ
เฮ้ย ไปทำไมกัน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
วิ่งข้ามไปแล้ว
อยู่ข้างใต้อยู่ข้างใต้ ที่ไปซุบหมูเห็นบ่
เขาจะล่ามัน
ซุบบ่ได้แล้วมึงน่ะ มันอยู่ไสวะ
ตั้งแต่ไหนวะ
เฮ้ยอยู่ข้างหน้ากูอยู่ข้างหน้ากู
ตั้งแต่น่ะ
Watch out! Watch out!
เปิดเปิดเปิดยังมาเด็กกับไฟ
เขาวงเขาวง
เฮ้ย ลอยมาจากพุ่น ลอยน้ำคนมันมาจาก
ลูกซองนี่มันได้ไกลกว่านี่มันถือ
ลูกซองต้องให้บักปัวเรียนวะ
กูได้สกอร์ฟ้า
โอ้ผู้ใดอยากได้หยังขึ้นมาเก็บเอาศพนี่เด้อนี่เด้อ
I got supplies.
เฮ้ย AW วะ
อยู่ในมีดแท้ๆวะกูเบิ่งนี่
บิววะ บิววะ
อีกหาตัวอีกหา
โอ้ปืนนี่
เหลือจะ
เหลืออยู่ลูกกระสุนเหลืออยู่
I got supplies.
ตายบ่
ตาย
ตายบ่
ตายตัวนี้ตาย
เฮ้ยพี่ปอ
เก็บเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเบิดแล้วคนเบิดแล้ว
ไหน
คน
Watch out! Watch out! Watch out!
ไกล ไกล
Watch out!
โอ้ย
แม่งเหลือสี่คน
AW มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าฟาวยิงกัน
ถ่ายกูแน่ถ่ายกูแน่สู้ถ่ายกูแน่ ให้กูยิงแน่
อยู่นอกวงดิ
กูไม่เห็นหยัง
Help!
เออ เหี้ยรถมาบังเนี่ย
ผู้ใดเฮลผู้ใดเฮล
เฮ้ยปอปอ มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยเลยมึงเนี่ยเลย
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยเดี๋ยวเบิ่งให้
ถอยมาถอยมา
ขวามาขวาขวามาขวามา
Marked a location.
สวย
Help!
เอ้าแม่กลมหนาหนักอย่างเดียวบอกเว้ย เอ้ย
<laughs>
บอกแล่นไปหามึงแล้วตัวนึง
กลมหนาหนักกูอย่างเดียวเนาะ
มา
สุดตีนดีดีวะ
อยู่ใส่ก่อน
เอามันเอามัน
เดี๋ยว
กูยิงถือไฟ
ไม่เห็นมันบ่สูเห็นมันบ่
เพื่อสโมกกันเนาะ
บินแล้วบินแล้วบินแล้ว
บินไปใส่
มันบินแล้ว
บ่เห็น
นี่มึงพาเนี่ยแม่งก้มหนาลากกูมาสีแมวเนี่ย
อามยิงมันอาม
โอ
เอ้อ
บักห้าปัวก็บ่ยิงดิบักปัวก็เด้
ไอ้
กูยิงอยู่มัน
อย่าเถียง
เรียนไปซ้ำมึงเด้คนปกติมันต้องเรียนมาหากูไหม
อย่าเถียงกัน อย่าเถียง กันใจเย็น
We're the best. We're the best.
บักนั้นแม่งก็ยานจะบ่ได้คิว
เออมีคนหอนวะ มีคนหอนวะมีคนหอนวะ บอกเลยว่าความห้าสิบังเกิดเนี่ยวะ ลูกค้าเด้ยิ่งผู้ใดมาได้เกาคิว